ครับผมสำหรับสายแคมป์ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ ไฟหัวฟู่ใช้สำหรับแก๊สกระป๋องนะครับบางทีเราเดินทางไปต่างจังหวัดไปแคมป์บางคนใช้รถมอเตอร์ไซค์ไม่อยากพกอุปกรณ์อะไรไปให้ยุ่งยากครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝน ที่ฟืนในป่าเปียกชื้นหรือเราไปก่อไฟหมูกระทะนะครับ ฟืนเปียก ถ่านเปียกไม่ต้องกังวลครับเรามี ไฟหัวฟู่ตัวนี้ครับเราไปดูกันว่า วิธีการใช้ใช้แบบไหนครับ แก๊สกระป๋องหาได้ตามร้านค้าทั่วไป หัวฟู่ตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นตัว ปิดเปิดเร่งครับ ปิดเปิดเร่ง ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ให้มีประกายไฟให้แก๊สติด ตัวนี้เป็นตัวปรับ ให้แก๊สพุ่งไม่พุ่งหรือให้เป็น ลุกเฉยๆนะครับมาดูวิธีการประกอบครับ ให้เราหัน แก๊สกระป๋องให้มี รอยหยักนะครับ ให้ตรงกับฝั่งนี้ กดตรงเข้าไปครับ กดลงไปครับ แล้วให้บิด กดแล้วก็ บิดซ้ายเพื่อให้มันอยู่ นี่ครับ หลังจากที่เราประกอบนะครับ ให้เราหมุนตรงนี้ เปิด ตัวนี้เป็นตัวยิง ให้ติด นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว ทำให้แก๊สพุ่งหรือไม่พุ่งหมุนไปทางขวา แก๊สจะมีสภาพแบบนี้ไว้สำหรับ ลนปลาลนอาหารได้ครับ ถ้าอยากให้พุ่งมาก แหลม นี่ครับ สามารถ ก่อฟืนก่อไฟได้ เราจะไปทดลอง ก่อไฟดูครับ ผมจะทดลอง ก่อกับอันนี้ นี่ครับ ลุกติดง่ายได้ ถึงแม้จะเป็น ฟืนที่เปียก ก็ติดได้ง่าย ไม่ต้องกลัวครับ สะดวกสบายพกพาง่าย หัวไฟฟู่กับแก๊สกระป๋อง